ค่ะคุณธีระคุณวราพรคะนับเป็นสัญญาณที่ดีในการสร้างบรรยากาศความเป็นประชาธิปไตยค่ะที่เราได้เห็นน้องๆทุกสถาบันที่มาคาราวานเขาให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้อย่างที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาก็มีการสอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมรับน้องใหม่ซึ่งบรรยากาศน่าสนใจทีเดียวค่ะ
แฟนผู้ฟังตีวงล้อม หยับเข้ามาจำไว้แน่3 กรกฎาคมเด้อแม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้พร้อมหน้าแม่นทั่วกัน พี่น้องเอ้ย
นี่เป็นกิจกรรมร้องหมอลำและเป่าแคนของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งเป็นเครือข่ายคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยกับครอบครัวข่าว3ที่ต้องการกระตุ้นให้เพื่อนๆนักศึกษารวมถึงประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งโดยนำเสนอผ่านรูปแบบของการแหล่ประชาธิปไตยซึ่งสามารถให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะในขณะที่กลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ทางรุ่นพี่ก็มีการจัดกิจกรรมรับน้องด้วยการให้บรรดาน้องๆร่วมถือป้ายรณรงค์เลือกตั้งก่อนจะมาสิ้นสุดขบวนที่บริเวณตลาดมอดินแดงซึ่งเป็นแหล่งรวมของบรรดานักศึกษาในช่วงเช้าและช่วงเย็นพร้อมกันนี้ก็ยังมีการประกาศสัตยาบันร่วมกันที่จะไม่นอนหลับทับสิทธิ์ของกลุ่มนักศึกษาเหล่านี้ค่ะ
ในวันที่ 3 กรกฎาคมอย่างแน่นอน
จากการร่วมกิจกรรมของนักศึกษาพบว่าส่วนใหญ่มีความคาดหวังที่จะเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้จะช่วยยุติความขัดแย้งทางการเมืองได้และไม่อยากเห็นพรรคการเมืองใหญ่ที่เสนอตัวเป็นรัฐบาลให้มีการสร้างภาพความหวาดกลัวจนประชาชนรู้สึกว่าแม้จะมีการเลือกตั้งแต่ความวุ่นวายยังไม่ยุติลงจึงอยากให้เยาวชนนั้นมาแสดงพลังกันให้มากๆค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพัฒนาอย่างอื่นแล้วก็เริ่มพัฒนาจากตัวเรา โดยเริ่มจากที่เราต้องไปใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่ แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกเพื่อนๆกระจายข่าว เพื่อที่จะไปร่วมกันรณรงค์เพื่อให้เกิดประชาธิปไตยเต็มใบขึ้นค่ะ
สนามเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่นนั้นแบ่งออกเป็น 10 เขตเลือกตั้งนะคะมีสสได้ 10 คนซึ่งลดลงจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว 1 คนขณะนี้ทางกกต.จังหวัดขอนแก่นเปิดเผยค่ะว่า 3 วันที่ผ่านมามีผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตทั้งหมด 44 คนใน 10 เขตมีทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรครักสันติพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคพลังมวลชนพรรคประชากรไทยและพรรคกิจสังคมการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคพลังประชาชนชนะยกจังหวัดแต่เมื่อถูกยุบก็ยังมีสสอยู่ในพรรคเพื่อไทย 9 คนอีก 2 คนก็ย้ายไปพรรคภูมิใจไทยดังนั้นพื้นที่ขอนแก่นจึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่พรรคเพื่อไทยนั้นคาดหวังจะรักษาที่นั่งไว้ได้ทำให้การแข่งขันในการเลือกตั้งก็น่าสนใจทีเดียวนะคะแต่ว่าท่ามกลางบรรยากาศที่เข้มข้นกิจกรรมของนักศึกษาเหล่านี้ก็อาจจะช่วยสร้างบรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยได้มากขึ้นทีเดียวค่ะ และในข่าวสามมิติคืนนี้ค่ะ เราจะไปจัดกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักศึกษาที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมุ่งหน้าไปจังหวัดที่ 77 ที่บึงกาฬค่ะ คุณธีระคุณวราพรค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณฐปณี
ครับ